สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DailyB และตอนนี้เรากำลังเปิดคลิปวันนี้ มาตั้งใจมาทำงานเลย แต่ว่ามามีอะไรอย่างเงี้ยตั้งลุมหัน ก็กำลังรอไม้ครับเดี๋ยวเราเอาไม้ออกไปให้คนงาน ไปแยกการดีกว่า อยู่ตรงนี้ก็ก่าย เบื่อหน่าย แล้วก็ทำให้เราเป็นคนขี้ขลาด นั่นเอง ไปแยกการดีกว่าครับ ทำเล็บเหรอ
อืม
ทำไมถึงอยากทำเล็บอ่ะ
มันงามอ่ะ
ไม่กล้าขายอะไรอยู่
นมชีนมชีถอขอหนองเนาะ
ขาย ขายยังไงบ้างนมจีน
ถุงละสามสิบ มีถ้วยด้วย เธอ
ถ้าไม่เอาถ้วยอ่ะ
สามสิบเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
เอาดีกว่า เธอเธอถ่ายถ่ายถ่าย
นี่ สุดยอดเลย บ่ายโมงแล้ว ขึ้นมากินข้าวตะกี้ ไม่ได้ถ่ายสักกำ ไม่ค่อยประทับใจแต่ใด อาหารในวันนี้ก็เลยกินไปน้อยเดียวก็ นอนพักผ่อน ได้ไปยาการละ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง สวัสดีเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เอ้ยกระดิกด้วย กระดิกด้วย แดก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  แดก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 ออกมาตั้งนอกแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็เอาไม้มาแจกนะครับ เอาไม้มาให้คนงาน งานช่วงนี้ก็เงียบๆตัวเองแล้วก็คนงานก็โทรมา เอองานมันเงียบอะเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อน โอเค ขอตัวเอาไม้ไปให้คนงานก่อนนะครับ แรงนี่ ให้ทำการใส่ผ้าม่าน นี่ ดูกันเลย ดูนะครับ การสร้างผ้าม่าน ผ้าม่านผิดพลาดละ คือผ้าม่านยาว ยาวขนาด แต่ว่านี้ ปาไปดู เดี๋ยว เดี๋ยวขี้ให้พอ ตอนแรกก็ส่ง ส่งมาไก่เนาะการลาว ผ้าม่านมาส่งมา ตอนนี้ส่งผ้าม่านมาที่หลัง อ่ะ มาดูนี่ ดูฝั่งหนึ่งดูฝั่งนี้นะครับทุกคน เราดูฝั่งนี้ ตัวเนี้ยเป็นตัวตี ใส่กับเจือกตะกี้นะครับ เดี๋ยวจะไปห้องคุณคุณคำมาดูนะครับว่า ผลงานเสร็จละ ประทับใจอ่ะ
อ่ะ
เป็นยังไงบ้างเห็นครั้งแรก
หวือ ทำหาไตเหี่ยงแบบอี หือหือมันตัวจะกลายไปเป็นอย่างตรงๆอันน่ะ
อ๋อ ผมเข้าใจผิด ผมนึกว่ามันตึงๆนะครับทุกคน ก็เลยตะกี้
กูก็ถามว่าทำไมมันไม่งอก็มันงอยาก
ก็
บ้า
ก็นึกว่ามันจะต้องตึงๆจะอันไง คือตัวนี้
ทำไมต้องตึงอ่ะ
คือตัวนี้ตรงนี้นี่โอเคละ แต่ว่าตรงนั้นนี่ยังต้องการการแก้ไขนะครับทุกคน
ก็เหมือนอันนั้นไหมมันแค่ไม่มีรู
มันไม่งอมาไง
ก็เปิ่นปิ่งทำแบบอี้มามันหมังงอมามันหนักของมาเลยอ่ะ
ก็มันไม่งอมา
อืมมึงอาการหนักแล้วเนี่ยแค่นี้
อันนั้นมันงอมา
กินนมบอก
ทำอะไร
ดูเนี่ย
ทำอะไร
ทรงนมเธอเอาแมงเธอแมงมุมมันเข้าไปได้ไร แม่ โอ้ มึงถ่าย
แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันกัดฉันเร็ว ฉันจะเป็นสไปเดอร์แมน ในนี้นะครับทุกคน เรากำลังจะพามันไปกัดมือของเรา เพื่อที่จะได้เป็นสไปเดอร์แมน อืม อืม ฉันยังไม่โดนกัด โอเคครับ วันนี้ก็เครียดมาทั้งวันละ ก็ผ่อนคลายกันในวันตอนเย็นนี้ ก็วันนี้ก็ พอกันก่อน เจอกันใหม่วันพุธ วันพุธขอให้เป็นวันที่ดี ขอบคุณครับ